คิดทอดเด้ คิดทอดคนคิดทอดบ้าน คิดทอดห้องเฮือนสาน แบบไทยบ้านที่เคย ควายดอนบักดูเถียงน้อยบักเล็บแมว ยามดอกจานบานแล้วเสียงแคนแอวลมหนาวพัด คนที่จมตามหลัง ได้นั่งฟัง น้ำตา ย้อย สวัสดีค่ะ ที่ทอดเด้ที่ทอดหลายยามอยู่ไกลเมืองบ้านแดนอีสานคือเก่าที่ทอดเจ้าอยู่บ้านข้าวเหนียวปั้นหัวใจ โดนแล้วน้อบ่ได้เมื่ออยู่ไกล อยู่ไกลก็ได้แต่ถามหาพากันไปเฮือนเมืองนอนเล่นหาเงินใส่ไป พอไปคันแม่นไผคือคอยได้ยินเสียงแค่ลอยมาซอยก่อนมุนมวน มุนมวนมาซอยก่อนมุนมวนเอาความสุขล้วนล้วนเอาลำส่วนหัวใจ ยกยางใหญ่ ยางใหญ่ละออกขาว่าแขนยาวน้ำเสียงพินแคน และแอนน้ำดอกไม้พอ ลงมาก่อนแล้วลงมาก่อนเถิดนะ ซับน้ำตาให้มันตรงข้างใน ความคิดทอดอย่ากอดในดวงใจปล่อยความเศร้าทิ้งไปสิทุกเช้าปานใดขอแรงแรงยืนยัน พระธาตุพนมยังสูงจอ ผู้สีสุดโตยังคุ้มครองลูกหลานที่การบูชาหัวใจก็ยังคงชื่นบาน ที่อยู่มองใดเหตุการณ์อันใดให้มุ่งมันเอาเสียงห้องเสียงโอดังเทียนโซ่สัมพันธ์กอดทุกคำบ่หลุดลอย ลำเกิน เกินรอยสมาร์ทด้วยมองมน ใจเกินรอยสยบด้วยมองมนสู่กับฉันเท่านั้นที่พาก้าวน้องเดินเสียงลำเอิญฝากมาส่งแรงใจอีสานเทวดา ย้อนว่าใจ เขาเกินร้อย มาแล้วสาวลำมาแล้วเสียงแซวแซวมันน้ำเอิญให้พี่ชายมาป้อนมวนน้ำกันเออ ชายเอ้ยสารวันชิดไกลส่งเสียงอ้ายแบบมวนใจ มวนใจ นะ คนงาม สบตาสารวันสบตา สัญญาด้วยประทาก่อนไป ต่างกันแต่เราบ่ห่างใจมีฮักที่สายใยผูกใจที่ทอดกัน ป้อนกลบรอยเศร้าให้ลบหาย ชาร์จแบตแรงใจให้ความฝันเติมแหงให้กันด้วยสารวันบ้านเฮาเติมฮักให้กันด้วยสารวันบ้านเฮา เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงแล้วเหมือนคงเล่นน้ำเตี่ยให้งามและให้ต่ำจำดินเตี่ยให้งามและเตี่ยแน่กินแอ เฝ้ากันแน่ยังมัวใจต้องทากัน เด้อ ละนะ ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วก็ขอเชิญก่อนต่อฉันคุณแม่คุณพ่อมามวนน้ำกันสารวันเออ ละนะ โอ้ ฟังเด้อยามอยู่ใกล้ตาน้องทุ่งสมุทรเอ้ยอย่ามวนน้ำเอิญ ใช่เอ้ยให้เบิ่งแย่งฮักไว้เสมอได้บ่ละใช่ เสมอได้บ่ละใช่ คนงามเอ้ย เดียวสารวัน แขนเดียวสารวันแขนเดียวแขนเดียวสารวันแขนเดียวแขนเดียวแล้วก็ขาเดียวนั่นแน่ ขาเดียวสารวันขาเดียว ขาเดียวสารวันขาเดียวขาเดียวแล้วก็ขอเชิญปอนต่อ โอ้ย นะ ไอ้เอ๋ยคนดีใจไม่มันอย่าลืมคำที่น้องสั่งคำเอ๋ย โอ้โนอย่าไม่ไปอยู่พุ่นโทรหาน้องบ่อยๆเด้อโทรหาน้องบ่อยๆเด้อ คนงามเอ๋ย ลาลงสารวันลาลง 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 ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะขอบคุณรอยยิ้มกำลังใจที่มอบให้นะคะและที่สำคัญวันนี้ขอบคุณสายตาที่อบอุ่นทุกๆคู่นะคะให้การต้อนรับศิลปิน M-150 นะคะรวมถึงต่าย อรทัยในวันนี้ด้วยค่ะ สบายดีนะคะ สบายดีคือเสียงคอยแต่เนาะ <laughs> ดีใจมากนะคะได้กลับมาที่รังสิตอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะกับพร้อมกับคอนเสิร์ต M-150 นะคะวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งพลังฮึดสู้ให้กับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะคะและที่สำคัญวันนี้พี่น้องชาวรังสิตเรามาเจอกันนะคะต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะสำหรับกำลังใจที่อบอุ่นและที่สำคัญวันนี้เป็นวันสำคัญของทุกๆคนนะคะเป็นวันแรงงานแห่งชาติกะขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะวันนี้มาพักผ่อนแล้วก็ขอให้เก็บกำลังใจจากบทเพลงหน้าเวทีคอนเสิร์ตจากพวกเราศิลปินทุกๆคนวันนี้มอบให้ด้วยความตั้งใจนะคะที่จะส่งมอบกำลังใจผ่านเสียงเพลงตรงนี้ก็ให้มีความสุขหลายๆแล้วกันเนาะมื้ออื่นก็ไปต้องไปสู่งานกันต่อแล้ว จักแม่นอีหยังถ่ายอยู่กับบ่ฮู้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ลุยละสู่ละกันนะคะบ่ฮู้ว่าอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆสิทาเฮาอยู่น่ะมีแบบใดที่เฮาต้องแก้ไขบ้างนะคะก็ขอให้ก้าวผ่านไปได้ทุกๆมือด้วยดีเป็นกำลังใจให้แล้วกันค่ะ <laughs> เอาทางนี้ค่ะวสันสามเพลงวังหันนี่รับดอกไม้ซ่าจากหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อตั้งใจห้องให้ฟังเนาะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ มา ขอบคุณนะคะขอบคุณเงินรางวัลด้วยนะคะขอบคุณพวงมาลัยสวยๆเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ขออนุญาต รับดอกไม้ไปด้วยนะคะแล้วก็แนะนำบทเพลงในอัลบั้มชุดใหม่ให้กับทุกคนนะคะได้รับฟังกันด้วยวันนี้เดินทางมาถึง อัลบั้มชุดที่ 11 แล้ว <laughs> นะคะก็ ฮะ ส่งซิก เอาโอ้โมเมนต์เหรอคะ โอ้ <laughs> นิดนึงก็ได้เนาะพูดไปแล้ว รู้เต็มอก ว่ารักตกกระป๋อง บ่ได้ครอบครองบ่ได้เป็น เจ้าของคือเขา คนบอกฮักแล้วเพิ่นลืมเฮาแล้วเพิ่นบอกคือเขา จากที่เรา ยังห่วงหาลืมเพิ่นบ่ได้ เนี่ย เป็นจังไดคะไหวบ่ <laughs> ไหวนะคะพรุ่งนี้ก็ลุยงานกันต่อต้องไหวนะคะเพราะว่าบางท่านนะคะติดตามและเป็นกำลังใจให้เรานะคะทั้ง3วันเต็มๆนะคะตั้งแต่นู่นเลยเมื่อคืนก็สมุทรปราการนะคะเอาละค่ะบทเพลงที่ เป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะไม่ใช่เพียงแค่กำลังใจให้กับทุกๆคน ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเสมอมาถึงแม้จะเป็นบทเพลงในอัลบั้มชุดแรกก็ตามค่ะ เอาละค่ะหนึ่งบทเพลงในอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดนะคะวันนี้ต่ายเองก็เชื่อว่าทั้งความรู้สึกของต่ายเองและทุกคนที่มาหน้าเวทีคอนเสิร์ตวันนี้นะคะคงจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างในใจนะคะคือจังตายย้อนไปตั้งแต่ เป็น ผู้สาวอยู่ตั้งจังหวัดย่ามเวทีหมอลำหรือดนตรีนะคะไปเล่นที่บ้านเกิดจะรู้สึกชอบมากนะคะเวลาหางเครื่องหรือนักดนตรีนะคะเปิดวงแล้วเขาเต้นให้เราดูนี่ชอบชอบจะเป็นอีหยังกับบูฮูแล้วก็พอพระเอกนางเอกออกมารำยิ่งชอบประทับใจไม่เคยลืมนะคะเชื่อว่าหลายคนที่มาที่นี่อาจจะมาด้วยความรู้สึกอยากมาผ่อนคลายมาเที่ยวมาเพื่ออยากได้กำลังใจแต่บางคนก็มาแบบหนาวใจก็เป็นได้อยากมีใครข้างๆเป็นกำลังใจให้คือจังบทเพลงเพลงนี้เนาะ หนาวใจในคอนเสิร์ตบทเพลงในอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดค่ะ เดินเข้างานคอนเสิร์ตคือเป็นอันเลิศแต่น้อหัวใจ ตื่นเต้นกับสีแสงไฟ บ่เท่าหัวใจ คิดฮอดวันนั้น วันที่น้องจำบ่ลืมได้คอยแอบปลื้มผู้บ่าวที่มาเที่ยวงาน เป็นอีหยังที่ยังแม่ไว้ในฝัน เราเริ่มคบกันจากวันนั้นมา ที่ได้ที่บุญบอดหักไปบ่รอจอดที่เราเริ่มกัน หาเจอแต่เธอเดินผ่านเขาบ่ส่งกันบ่โจยติงฟ้า แต่ความรู้สึกดี ยังลมยังลีในซอกใจเรื่อยมา ไม่เคยจำผิดที่ใจบนหา คอนเสิร์ตย้อนมาแต่คนคิดฮอดบ่มี ดนตรีและจังมันเล่นเพลงเก่าคนใจหนาวหนาวฟังแล้วมันเศร้าอีหลี ได้ยินเพลงที่เธอชอบฟังเสียงกลองทุบทางอ้อยพลังดนตรี เอ๊ะที่ใจผู้สาวมันเพิ่มความเหงาหนาวทับทวี กีตาร์โซโล่เพลงนี้มันจี๊ดหรือดีจนมีน้ำตามันจี๊ดหรือดีจนมีน้ำตา ขอเสียงคนหนาวใจหน่อยแล้ว ขอบคุณนะคะ เดินเข้างานคอนเสิร์ตยังแอบอันเลิศยังหาเรื่องเก่า เป็นเร็วคิดฮอดจนเศร้ามันจุกความเหงาเมื่อฟังเพลงช้า เที่ยวงานคอนเสิร์ตยามใด อดคิดบ่ได้ก็หนาวใจเรื่อยมา แต่คนลืมเพิ่นคงบ่จำดอกนะ คอนเสิร์ตย้อนมาคนต้องสัญญา หนาว ใจ ดนตรีและจังมันเล่นเพลงเก่าคนใจหนาวหนาวฟังแล้วมันเศร้าอีหลี ได้ยินเพลงที่เธอชอบฟังเสียงกลองทุบทางอ้อยพลังดนตรี เอ๊ะที่ใจผู้สาวมันเพิ่มความเหงาหนาวทับทวี กีตาร์โซโล่เพลงนี้มันจี๊ดหรือดีจนมีน้ำตามันจี๊ดหรือดีจนมีน้ำตา เดินเข้างานคอนเสิร์ตยังแอบอันเลิศยังหาเรื่องเก่า เป็นเร็วคิดฮอดจนเศร้า มันจุกความเหงาเมื่อฟังเพลงช้า เที่ยวงานคอนเสิร์ตยามใดอดคิดบ่ได้ก็หนาวใจเรื่อยมา แต่คนลืมเพิ่นคงบ่จำดอกนะ คอนเสิร์ตย้อนมาคนต้องสัญญา หนาว ใจ ดนตรีขึ้นไม่ได้ <laughs> มีไมค์อยู่ในมือด้วย <laughs> โอ้ยขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสีเทาๆด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณได้หลายเด้อ พรุ่งนี้ไปให้กำลังใจกันต่อไหมคะ ไปไหม พิษณุโลกเด้ <laughs> ป้าใจเอาแท้ <laughs> รังสิตพิษณุโลกนะคะไกลกันมากนะคะก็ถ้ายังไม่ทำงานก็ไปเด้อไปให้กำลังใจกันค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ M-150 ขอเป็นอีกหนึ่งพลังฮึดสู้นะคะให้กับพี่น้องชาวรังสิตนะคะแล้วก็วันนี้สำคัญที่สุดนะคะก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะเป็นปิดทริป M-150 นะคะประจำฤดูกาลนี้นะคะก็ดีใจมากๆนะคะมาส่งท้ายกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยวันแรงงานแห่งชาติกับพี่น้องชาวรังสิตในวันนี้นะคะก็ขอบคุณ M-150 อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะที่วันนี้ให้โอกาสต่าย อรทัยนะคะได้เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์แล้วก็ได้เป็นหนึ่งในศิลปินที่มาสร้างความสนุกสนานเสียงเพลงเพราะๆนะคะให้กับทุกๆท่านทั่วประเทศรวมถึงทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วยค่ะหวังใจไว้ว่าโอกาสหน้านะคะทั้งต่ายแล้วก็คอนเสิร์ต M-150 มาที่นี่นะคะอยากจะเห็นกำลังใจที่อบอุ่นเหมือนเช่นค่ำคืนนี้อีกนะคะลาไปเพียงเท่านี้นะคะส่งบทเพลงเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆท่านเมื่ออื่นสู่งานกันต่อเด้อพี่น้องเด้ออวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงลาไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ